โยคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ผมก็มาทำงานเป็นพนักงานเคบับนะครับ ไอเปิดร้านดีกว่านะ เปิดร้านน่าจะหล่อกว่า
อ่ะ เอ้ยเปิดร้าน ข้ามวิทยุเลยน่ารำคาญ ไอ้เกมที่มีอะไรน่ากลัววะพี่
กูไม่ทราบที่แน่คือให้ตรวจคนมั้งเท่าที่กูไปดู นี่ไง ยินดีต้อนรับ
ไอ้พี่ได้ไงได้ไงมันใส่ทรงผมกูแล้วอ่ะหัวงอกเลยพี่
สู่การ อะไรเนี่ย ลูกค้าโอ้ชวาม่า
เดี๋ยวไปเช็คให้
และโซดาด้วยอย่าทำอะไรผิดพลาด มันให้เรา อันนี้มึงอันนี้ยังวะ
มันไม่ให้เราวางแป้งเลยวะ
เอาแป้ง
มันต้องเติมเนื้อแล้วดีกว่าเดี๋ยวนะ
เติมเนี้ยมึงเติมเนื้อกันเดี๋ยวกูเอาไอ้นี่ใส่ โอเคเหลือแค่เนื้อมึงแล้วพี่
ว้าว
อ่ะ
เนื้อได้แล้วพร้อมเสิร์ฟ
เอาไปมึงกิ้งเลยพี่
เอาโซดาพี่
เออว่ะโซดาด้วย
เอาไปเลยโซดาหนึ่งกระป๋องเรียบร้อยแล้วเชิญรับนะครับคุณลูกค้า
เกมนี้แม่งมีกล้องด้วยว่ะ มีกล้องให้กูดูด้วยมีโหมดกลางคืนมี
เอ้า มีกล้องด้วยเหรอ
มีหลังร้านแล้วก็มีหน้าร้าน
โอ้ย มีหลังร้านกับหน้าร้าน
เฮ้ยกูอยากรู้ว่ากูหน้าตาเป็นไงวะกูดูในกล้องดีกว่าวะ
คืนไม่ได้หว่า
กูคนไหนวะทำไมกูเดินไม่ได้เอ้ยนี่ไงกูเดินได้แล้ว แต่กูหันหน้าไม่ได้
เออใช่หน้าไม่ได้
เอาเป็นว่าช่างมัน เฮ้ยมึงดูไอ้นั่น
อะไรอะ
มึงดูดิ ทำไมมันเดินเซแบบนี้วะ
สงสัยปาร์ตี้มาแน่นอน
โอ้ยสัตว์และเน็ตกูกากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันบอกว่ามันไม่มีตังค์วะเราจะไล่มันไปหรือไอ้นี้วิธีไล่คือเราต้องปิดไอ้หน้าร้าน
ไปดีวะไล่
โอ้โห โอ้โหแม่งภาพตัดเลยกูแม่งกดปิดหน้าร้านแล้วแม่งมันปิดทันทีเลย
ฉันจะ จำคุณไว้จำไว้เลยจำไว้
I'll gonna leave.
เลย
You'll regret treating me like this.
คุณเสียที่
มึงจำกูไว้
คุณไม่มีตังค์เองเขาจะมาพาให้ผมฟัง
มันหายไปไหนละ
เชี่ยตันมาบ้านกูหอนนี่อ่ะ
เชโต
เชี่ยตันไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตัน
อะไร อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองเด้งเลยสองเด้ง
ยี่สองเด้งเลย
ไอ้เหี้ยทั้งตู้ไอ้เหี้ยนี่ทั้งเจ๊
ยี่อะไรวะทุกคนไอ้เหี้ย
อะไรวะ เหี้ยโคตรบ้า
เจ๊เอาอะไรเจ๊เอาอะไรเจ๊
ชวาม่า
เฮ้ยเฮ้ยดูในกล้อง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 
อะไรวะ กล้องมันมีอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งตัวขาวจั๊วเลย โตปิดไอ้เหี้ยตัวขาวจั๊วเลยเหี้ย อะไรวะเดี๋ยวกูดูในกล้องมันไปยัง
Closed it in my face. I've been starving.
ไอ้เหี้ย
มันมีแต่กระดูกอะ มันไปแล้วไปแล้ว
มันไปละพวกกูไม่ปิดก็บ้าละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรมึงเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
มันมีตัวเต้นอยู่กลางถนนน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอา jump scare กูละ ไม่ตกใจหรอกน้องเอ้ย กูโหดเกิน
มันไม่ทำอะไรกูเลยอะ
Two shawarma, no no.
สวัสดีครับลุงเอาอะไรดี
Got it, 300.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตันดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
มัน กล้องเป็นอะไรวะ เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โตโตโต โตผีผีผีไอ้เหี้ย ผิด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 เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเกาะหลังเลยเว้ย
Two
โคตร บ้า
about to order and you slam the window.
เดี๋ยวเราไม่อ่านกฎก่อนแล้ววะ
เออว่ะเร็วๆอ่านก่อนเลยนี่ว่ะ
ยินดีต้อนรับสู่การเปลี่ยนกลางคืนงดสงบ ถ้าลูกค้ารอยยิ้มมาให้มอบโซดาให้เขา โอเค ถ้าไอ้เคนอ๋อ ลูกค้าที่ยิ้มอ่ะ เราต้องเอาโซดาให้มัน แค่นั้นเลย
อ๋อยิ้มยิ้มยิ้มปากฉีกนะ
Two shawarma, please, one for my buddy.
มั้งนะ มันบอกว่ายิ้ม
300.
กูว่าเราไม่ควรเปิดวิทยุนะ
เข้าเลยวะ
โต้โต้ มันมีใครเคาะประตู
แป๊บเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวดูไอ้ด้านหลังให้ ไม่มีใครนะลองเปิดดิ
ใครวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยที่ไหนมันเคาะประตูวะ เฮ้ย ไอ้ไหน ไอ้นิกที่ไหนมันเคาะประตูวะ ไม่มีนะโต้
ไล่ไปเก็บฝ้ายดิไล่ไปเก็บฝ้ายดิพี่
เออ กูรู้ละวิธีทำไง เดี๋ยวกูยืนกดอ่ะ มึงยืนพันอ่ะ อ่ะ มึงคลิกใส่
เออ
เดี๋ยวกูจะเป็นคนหยิบให้
เออว่ะ
เออ นี่ไง
เออว่ะ
เอ้า หมดละ เออว่าวิธีนี้แม่งง่ายเลย โคตรง่าย
นี่ครับซาวา ม่าของคุณ
Thanks, man. You'll be jealous I got the bigger one.
อะไรอ่ะบอกไม่พอใจอะไรของมันนั่นเนี่ย ชี้ชี้ตันด้านบนด้านบนด้านบน
ด้านบนอะไรวะ ไม่มีอะไรนะ
กูเห็นผีตกมาเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย จริงดิ
เออ
ผีเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย นี่ไง ไอสัตว์แล้วกูเพิ่งเห็น คือเหี้ยอะไรวะ
โอ๊ย
คือโดน jump scare ไม่พร้อมกันเหรอวะ
เออน่าจะ
เฮ้ย โตโตโตไอ้เหี้ยนี่หายตัว ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่หายตัว <laughs> ปิดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่หายตัว
ไอ้เหี้ยนี่ก็มาคืนผี
Close that when.
ไอ้เหี้ยนี่หายตัว ไอ้สัตว์
น่ากลัวมาก
อะไรวะ โอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ยกูอยากออกไปข้างนอกว่ะ
ทำไมวะมีดาบเหรอ
ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวกูจะอยากไปดูคนเลย ไปตรวจเองกับมือเลย
เฮ้ยรถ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 มารถมารถมา
รถเหรอ ชนกูได้ไหม โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ลุงแก่ๆเหรอ ใช่เหรอ
เออนี่ไง
โต้ เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
มึงดูหลังมันดีอ่ะ หลังมันโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ
สุดไม่สามารถมีได้โดยอาหาร
มันแปลกนะ มึงดูดิแม่ง
หลังเป็นรูไอ้เหี้ยหลังเป็นรู
ปิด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 เลยปิดเลยปิดเลยไอ้เหี้ยมันกลัวมันไม่น่าปกติป่ะ
เออหลังเป็นรูดูในกล้องแล้ว
What? You closed the window, quiet.
How can a warrior train without shawarma?
แม่ งเกี่ยวกาดเลยเพื่อน
เดี๋ยวโต้
มึงฟังเสียงมาดูเสียงไม่เป็นผู้หญิงนะเฮีย
ก็จริงดิ
เออเสียงมันเป็นผู้หญิง หรือมึงไม่ได้ฟัง
ไม่กูได้ยินเสียงผู้ชายนะ
ทำไมกูได้ยินเสียงผู้หญิงวะ
ไม่รู้จักเวลาไอ้ร้านเคบับร้านเคบับ
โต ไปนั่งไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
อะไรอะ อะไรอะ
ไอ้เหี้ยตัวโคตรน่ากลัวเลยโตไอ้เหี้ยแม่งมึงดูดิไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมตอนมันอยู่ตอนเมื่อไอ้โคตรน่ากลัวเลยแม่งมีเหมือนผีพิการไหนเหี้ย
Shawarma. Not
ปิดร้านไอ้เหี้ยนี่ไม่ปกติ
Sir, that will be 350.
มันมีสองคนมีสองคนเหี้ย
สองคนเหรอวะ
ในกล้องมีสองคน
จริงดิไอ้เหี้ยเน็ตกูกากแป๊บนึง
Literally standing here, and you slammed the window. What is wrong with you?
เดี๋ยวกูดูในกล้องดิ เออว่ะมันมีสองคนไอ้เหี้ย ลูกค้าเยอะจังวะนี่ขนาดตอนกลางคืนนั่นเนี่ย
เออ
Make it fast, no grill, no onion.
ไอ้นี่ ทำไมหมูเล็กจังวะ
เฮ้ยมันเร่งว่ะไอ้เหี้ยมันบอกว่าให้รีบทำเร็วๆกูหิวข้าวอะไร
150.
เฮ้ย
นี่
เหี้ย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 มัน jump scare กูในกล้องมัน jump scare กูในกล้อง
ฮะอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย เออว่ะ jump scare จริงด้วย
เออ คนบูชิดอะ
โต โตไอ้เหี้ยนี่มันแปลกๆว่ะ
ว่า ไหนอะ
เดี๋ยวนะมึงมาดูดิ เนี่ยมันอะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยไมเคิลแจ็คสัน
<laughs> อะไรของมันวะ <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงดูมันดิ
One shawarma.
ไมเคิลแจ็คสันนี่
เดี๋ยวดูนี่ก็มันไม่น่าผิดปกติอะไรวะมันเต้นเฉย
มันโชว์สเต็ปอะดูกล้อง ดูนะ
Sure, that will be 150.
ๆปกติไหม
ปกตินะ คิด ว่าไม่บีเฉยๆอะ
Can I ask you something?
เออกูว่ามันน่าจะดีดเฉยๆแหละ
And go to the bathroom. Never mind, I don't want to know that.
น่าจะเป็นแค่คนธรรมดาที่ดีดเฉยๆขอบคุณฉันกำลังจนอยู่
หมายความว่าไงวะอัมพอเหรอ What the hell ไอ้เหี้ยเหี้ยตันเหี้ยตัน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยผีกองกอยไอ้สัตว์
เรายังไม่ทำผิดเลยนะ
เออเราตรวจลูกค้าได้ยังไงเราเป็นพนักงานดีเด่นเนี่ย
เออจะได้โบนัสแล้วปะบอสทำโบนัสให้หน่อยเร็ว
เออใช่ เฮ้ยโตไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เหี้ยแม่งคอบิดตัวหน้ากูเลยต้องปิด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 ไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เหี้ย
โตมันไม่ไปด้วยนะไม่ไปด้วย
สงสัยกูผิดตอนมาพอดีอ่ะ
หรือเราต้องคุยกับมันก่อนนะ ไปไปไปไอ้เหี้ยกูไม่ต้อนรับมึง อะไรอ่ะไม่
Shawarma.
ปิดปิดเลยโต้ปิดเลยเหี้ยอย่าไปคุยกับมัน
One shawarma.
Alright, that will be 150.
อ๋อ
Close the window.
โอ้ยไอ้เหี้ยโต้มัน warp ไปเลยอ่ะ
เหรอ
เออมัน warp หนีไปเลย
He never left.
ตอนที่มึงปิดอ่ะมึงมันไอ้ยังไงวะ มึงปิดปั๊บนี่มัน
We never.
warp หนีไปเลย กูอยากรู้อ่ะคนมันเดินมาจากไหนเยอะแยะวะแล้วมันรู้ได้ไงว่าร้านเราอยู่นี่
มึงก็เห็นตึกนั้นมึงเห็นตึกนู้นไหมล่ะไม่เปิดไฟเต็มเลยเนี่ย
เออวะไม่หลับไม่นอนกันหรือไงวะมึงดูนาฬิกาดิมันเท่าไหร่แล้ว
นาฬิกาดูไหนวะ
ไอ้ตรงชาวาม่ามันมีนาฬิกาบอกไว้อยู่
ตี 1:30แล้วไอ้เหี้ย
คนทำไมพลุกพล่านเนี่ยวะไอ้กูอยากโดนรถชนวะ โดนแล้วตายไหม
ไม่ตายแต่มันจะลอยขึ้น
เอ้าอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
One shawarma, please.
ทำไมมึงตาขาวเงี้ยเจ๊
<laughs> ทำไมเหมือนผีเลยวะไอ้เหี้ย
And you
ทำไมมึงตาขาววะตาสามขาวไงโต้ไอ้เหี้ยตาสามขาวไงไอ้เหี้ย
ปวด เออมันไปยังวะ
ไปแล้วไปแล้วตาสามขาว เจ๊เหี้ยนี่แหละ คนไม่คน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 
ไหนวะ
เออน่าจะคนมั้ง
ดูกล้องแป๊บ
คนคนโต้แต่สูงจังวะ อะไรวะ
ในกล้องไม่สไลด์หนีกล้องไอ้เหี้ย
ฮะไอ้เหี้ยเอาจริงดิ
เออมันสไลด์ไปด้านข้างเฉยเลยเมื่อกี้เนี่ยในกล้องอ่ะ
กูไม่อยากจะเชื่อ
Hi, one shawarma, please.
ปกติไหมเจ๊
เจ๊งปกติไหมเนี่ย
That's one.
เฮ้ยโต้โต้โต้มึงดูในกล้องกลางคืนดิไอ้เหี้ยมันเต้นไอ้สัตว์
Thanks. It already smells amazing.
ไอ้เหี้ยเต้นไอ้
ไม่เห็นเลยเลยนะ
มันเต้นมันเต้น
You just shut the window on me.
ไอ้เหี้ยกูเห็นมันเต้น เอาหายไปเลยโต้ไอ้เหี้ยว้ามันหนีกูไปเลย กะกันบ้างมึงออกไปด้านนอกเดี๋ยวกูเสิร์ฟอาหาร อุ้ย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 อะไรเนี่ย โต้อย่าเข้าร้านอย่าเข้าร้าน อุ้ยโต้ตำรวจตำรวจไอ้เหี้ย อะไรวะ
อะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย กูโดนเคลื่อนย้ายไอ้เหี้ย